สวัสดีครับนักเรียน ในครั้งนี้เราจะทำแบบทดสอบกันนะครับ แบบทดสอบที่เราจะทำเรื่อง ธรรมชาติชีวิตของมนุษย์ที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ เริ่มเลยนะครับ แบบทดสอบจะมี 10 ข้อ ให้นักเรียนเขียนโจทย์และเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวมาตอบครับ ข้อ 1 ใครมีอายุมากที่สุดกแม่ ขอยาย คป้า ข้อ 2 เกิด แก่ ต่อไปคืออะไร ก ตาย ข สาว ค ทารก ข้อ 3 ข้อใดเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ กความเจ็บป่วย ขความเศร้าโศก คความตาย ข้อ 4 ทารกที่เกิดมาควรได้รับสิ่งใด กการเลี้ยงดู ขเงินทอง คเสื้อผ้า ข้อ 5 ข้อใดคือการเจริญเติบโต กผมสั้น ขแก่ลง คผิวขาวขึ้น ข้อ 6 ข้อใดเรียงลำดับตามวัยได้ถูกต้อง ก ทารก คนชรา เด็ก ข เด็ก ทารก คนชรา ค ทารก เด็ก คนชรา ข้อ 7 ข้อใดไม่ใช่วิธีป้องกันการเจ็บป่วย ก กินแต่อาหารที่ชอบ ข พักผ่อนให้เพียงพอ ค ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ข้อ 8 ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีแมลงวันตอมจะเป็นอย่างไร กทำให้เจ็บป่วย ขไม่เกิดผลอะไร คร่างกายแข็งแรง ข้อ 9 ใครปฏิบัติได้ถูกต้อง กสมศักดิ์ทำตัวร่าเริงอยู่เสมอ ข สมหญิงไปเล่นกับน้อยที่เป็นหวัด ค สมชายออกกำลังกายเดือนละ1 ครั้ง ข้อ 10 ใครน่าจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก ตุ้มสูบบุหรี่จัด ขอ ห้องของต้อยสกปรกรกรุงรัง คอ ติ๋มรับประทานผักและผลไม้ทุกวัน นักเรียนเขียนโจทย์และลอกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวนะครับ